สวัสดีค่ะ
อ้าว
เอฟ ซีตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ
เออ แม่คำสายจะเป็นสายสะพานให้
แค่เธอแค่เงินเธอเบิ่งอยู่บ่ มีอยู่ตัว
แพ้ก็ได้
อ้าวอันนี้ก็เนาะยายก็มาเป็นอันประธาน
ลาบ
เอูอ
ลาบูน้องลา
ของอัน
คุณ
บูแสง
น้องลา
คุณลา
สว่าง
บูเนาะ
บูแสงสว่าง
เออลาบูเสียงสว่างเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ยายก็มาดูนางรำก็มาให้กำลังใจนางรำก็เออมีความสุขความเจริญเด้อ ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อจะไปหาเงินเขาจะได้มือกำหาข้ามได้มือกอบพอกินข้าวทาน นอนรับเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีสดโทษหายมีเฮอมาผ่านม่านหายมีเฮอมาเบียดเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านคานเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเจ้าคิดต่อน้ำก็น้ำไหลนองคิดต่อทองก็ทองไหลอยู่คิดต่อเงินคำแก้วหัวลังไหลเข้ามา สู้กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้ออายุยืนร้อยเอ็ดพันภาษาพุ่นเด้อสาธุ
สาธุ
สาธ
สาธุ
ุ
แล้วก็จะไปทำบุญวัดผาแอก
อ่าแต่เช้ากันเลย
ถวายสังฆทานให้คุณน้องลาบู
บอก
ครับ
จ้า แล้วก็คุณอะไรลูก
มิสเตอร์มิเซ่โรบิทนะครับ
จ้า นั่นแหละ เขาจะได้ไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีจะรวยเงินรวยทองเด้อยายเด้อ
อืม เออ สาธ
อันนี้ก็มือน้อยๆนี่ก็
ุ
จะแตะให้เขาที่ทำบุญวันนี้ขอให้ยกให้เขาหมดนะคะ
อืม
สาธุขอให้เขา
แล้วก็เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ภายในประเทศต่างประเทศก็
ขอให้ครอบครัวอันนี้น่ะที่สามีเขาอยู่ภพ
ขอให้ได้ รับบุญกุศลนำไป
อื่นก็ขอให้เขามีความสุข น้องลาบูอยู่โลกมนุษย์ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกสิ่งทุกอย่าง พี่สาวคนนี้ทำให้แล้วนะ น้องลาบู สา
อ๋อ
สาธุ
ธุ
สา
ครับสำหรับคลิปนี้จากสอง
สาธุ
เสร็จแล้วยาย
channel ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เอามานางรำ
รับโทษอีบ่
ครับ
รับโทษอีบ่
ไม่ได้รำแล้ว ไม่ได้รำ
ไม่แล้วรับ
บอก
ยายมายังไงยายมาคนเดียวบอก
มากับอัน
<laughs> มากับรถ
นึกว่าปั่นมาคนเดียว
ปั่นมาคนเดียวปั่นมาคน
มาคนเดียวนี่
ถ้าคนเดียวก็ได้ใช่ไหม
เดียว
จ้า
อ้าว
ได้
ยายเก่ง
อ๋อได้ด้วยนะ
จ้า
อ๋อยายทำยังไงไหนทำยังไงฮะ
ยกโยก
เวลายายเดินทาง
ยกโยก
อ๋อนะฮะแบบนี้นะครับ คนเดียวก็ได้นะครับ
ยายโยกโยกมานะคะ
โยกโยกมาโอ้ครับ
ใช่
มาแล้วบอกเขาอัน
ครับ
อัน อันป้าแตนกับลุงพลมา
มาแล้วครับ มาถึงตะกุ้ยมาได้สักห้านาทีที่แล้วครับ
มาแล้วค่ะ เพิ่งมาถึงอะ
ครับ
ก็คนพักผ่อนสิเนาะไม่ได้อยู่ละ
อืมครับพักให้ให้พักผ่อนนะครับ เพลียเดินทางมาทั้งคืนนะครับ
มาถึงตอนยายข้ามฝั่งนั่นแหละ
บ่
ใช่ที่ถอยหลัง้เข้าไปนั่นแหละค่ะ
โอ อืม
คุณสุภชัยผู้ท่าให้พรน่าฟังนะครับผม คุณพรทิพย์เมาส์นะฮะสาธุค่ะ คุณกาหลงชอบฟังคำอวยพรยายอุ่นมากๆเลยนะครับ คุณประภาสี
<laughs>
บ่แม่นจะฟังบ่ใจอดพรทุกเช้าไปสว่าง
<laughs> คุณกาหลงอ่ะที่เคยซื้อเคยเอาตังค์ไปให้ตอนนั้นอ่ะอืมคนเบิ่งอยู่น้ำ
แถมมาอีกเป็น
ขอบคุณคุณประภาสีนะฮะคุณนักละพัฒน์ใครเอาของมาถวายท่านครับวันนี้อ๋อเป็น เอฟ ซีจากต่าง
มาให้แม่
อืม
ประเทศนะคุณลาบูแสงสว่าง
หนึ่งร้อย ไปแบ่งกัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณ
แถมมาเป็นสิบนะคะอันนี้
Channel ด้วยนะคะ
ว่า เก้าคน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นคนที่หาบเงินหาบทองให้เขานะคะ ก็เลยเป็นสิบค่ะ
ถ่าย ยาย